กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Fat Game นะฮะกับเกม Elite Strike นะฮะหรือเกม Xshot Mobile นั่นเองนะครับผมเอาละครับผมวันนี้เนี่ยผมจะมานำเสนอปืนพกที่สวยที่สุดใน beta นี้เลยทีเดียวนะฮะทุกคนโอเคครับผมสำหรับปืนพกตัวนี้ครับผมก็เป็นปืนพกที่แจกฟรีนะฮะในกิจกรรมจำกัดเวลานะฮะที่เป็นชุดมัมมี่กดเข้าไปเลยโอเคสำหรับพกตัวนี้นะครับผมมี skin ที่สวยงามมากและมี stat ที่มันแถมมาให้กับ skin เนี่ยค่อนข้างจะโอเคเลยทีเดียวนะครับผมทุกคนเอาละฮะเราไปดูนะฮะว่ามันแถมอะไรมาบ้างครับผมซึ่งมันแถมมากระสุน magazine บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับผมความเร็ว reload บวก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมความเร็วการสลับบวก สิบเปอร์เซ็นต์ และความเร็วการเคลื่อนที่บวกหนึ่งนะฮะอันข้างล่างสีแดงเนี่ยคือผมอัพเองนะฮะระยะยิงบวกหนึ่งกับจิ้มแทงบวกหนึ่งนะฮะเออคือจิ้มแทงบวกหนึ่งเนี่ยผมก็อัพเองโอเคเราไปดูกันเลยนะฮะการสลับปืนเนี่ยค่อนข้างจะเท่เลยทีเดียวนะฮะจะหมุนปืนโอ้โหดูดิ <laughs> คือควงปืนอย่างเท่อะทุกคนถือว่าใช้ได้ครับผมการเปลี่ยนกระสุนนะผมก็ถือว่าสวยนะฮะโอเค การเปลี่ยนกระสุนนะถือว่าใช้ได้และการยิงครับผมเวลาเรายิงเนี่ยเราจะมีแสงเห็นปะ อ่าเวลาเรายิงจะมีแสงสายฟ้าเนี่ยออกมาครับผมอ่าเราลองยิงรัวๆกันดูครับผม นี่ครับผมเออสวยงามมากครับผมแล้วก็เสียงก็ค่อนข้างใช้ได้เลยทีเดียวครับผมโอเคตรงนี้จะเป็นจุดเด่นของปืนพกตัวนี้ครับผมก็คือ ยู เอส พี Cyber นั่นเองครับผมก็จะล้ำๆหน่อยนะฮะสำหรับปืนพกตัวนี้ครับผมป่ะเราไปดูกันเลยว่าไอ้ปืนพกตัวเนี้ยเวลามันคิวคนเนี่ยมันนิ่งขนาดไหนนะฮะในการยิงและ การยิงออกไปเนี่ยมันจะเร็วไหมหรือเป็นแค่ skin ธรรมดาครับผมอ่าแต่จริงๆเนี่ย skin เนี่ยมันก็แถมความ สามารถเสริมหรือทักษะเสริมมาให้เราอยู่แล้วนะฮะก็จะให้เราเนี่ยได้เล่นดีมากยิ่งขึ้นครับผมอ่า การที่เราจะเล่นดีมากยิ่งขึ้นเนี่ยมันก็ถือว่าโอเคนะโอเคผมจะรวมช็อตที่ปืนพกคิวได้แล้วกันนะฮะเพราะว่าปืนพกเนี่ยถ้าเอาไปคิวคนเนี่ยมันคิวยาก <laughs> ต้องรวมช็อตโอเคไปดูกันเลย โอเคครับผมสำหรับพกก็ผ่านไปแล้ว เราไปดูปืนอีกปืนนี้ครับผมก็คือปืน เอช เค สี่สิบหก ครับผม ซึ่งเป็นปืนที่ มันให้เติมตังค์ที่พาสครับผมอ่า ถ้าเราปลดพาสได้ก็คือพาส Elite Strike เนี่ย ถ้าเราปลดได้เนี่ยก็จะได้ skin ตัวนี้มาครับผมสำหรับ skin ปืนตัวเนี้ยเป็น skin ปืนที่คนใช้เยอะค่อนข้างเยอะนะฮะสำหรับคนที่ปลดล็อกนะฮะสำหรับสายฟรีก็ใช้เยอะเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ใช้ skin นี้ครับผมอ่ะซึ่งเราจะไปดูนะฮะว่า skin ปืนตัวเนี้ยมันบวก stat อะไรบ้างครับผม และหลายคนเนี่ยจับเอาไปลง bomb ครับผม หรือเอาไปลงด่านต่างๆ เพราะว่ามันนิ่งและแรงมากๆครับผม โอเค เราไปดูความสามารถเสริมของปืนตัวนี้เลยที่มันแถมมาให้ฮะ คือความสามารถเสริมเนี่ยเขาให้เจาะเกราะ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์สองทีด้วยนะ <laughs> แล้วก็ damage เจาะเกราะครับผม ห้าเปอร์เซ็นต์ ความเร็ว reload บวก สิบเปอร์เซ็นต์ อันสุดท้ายก็คือกระสุน magazine บวกหนึ่งครับผมอ่านอกนั้นนะผมอีกสามช่องข้างล่างเนี่ยก็คือผมอัพเองครับผม ซึ่งปืนตัวเนี้ยแถมมาให้ค่อนข้างจะแรงเลยทีเดียวครับผม เน้นความแรงเลย ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะ เราไปดูกันเลยนะฮะว่าปืนนี้จะมีความแรงแค่ไหนนะฮะโห แค่แบบตอนแบบลงฉากเนี้ย <laughs> ก็โคตรเท่อะ <laughs> ดูใหม่ครับผม เออ นี่ครับผมเป็นมังกรออกมาฮะ เออ ใช้ได้ครับผม โอเค เราไปดูกันเลยนะฮะว่าปืนตัวเนี้ยมันจะใช้ได้ไหม แล้วก็เทคนิคการยิงหัวนะฮะ เล็กๆน้อยๆครับผมที่ผมจะเอามาบอกทุกคนนะฮะสำหรับเทคนิคการยิงหัวก็คือการที่แบบเราถือปืนยิงระหว่างไหนถึงจะโดนหัวครับผม เปอร์เซ็นต์โดนหัวที่ค่อนข้างเยอะนะฮะ แต่ถ้าว่าก็ไม่ใช่ว่าจะติดทุกครั้งนะทุกคน อืม วันนี้ก็จะมาบอกวิธีครับผมเล็กๆน้อยๆนะฮะสำหรับการยิงหัว โอเคสำหรับการยิงหัวฮะ เออ นี่ก็ติดไปหนึ่งครั้งครับผม ให้เรายิงระหว่างตรงอกครับผม แล้วก็กดยิงไปพอสมควรนะ แต่ว่าอย่าไปกดยิงรัวนะฮะ เดี๋ยวมันไม่โดนหัวนะฮะ ยิงระหว่างอกครับผมเดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นหัวเองฮะสำหรับปืนที่ไม่ได้อัพแบบให้เรานิ่งนะแต่ถ้าปืนที่มันนิ่งอ่ะค่อนข้างไม่โดนหัวนะนอกจากเล็งหัวจริงๆอ่ะถึงจะโดนหัวแต่ถ้าถ้าเราปืนเนี่ยถ้าเราอัพแบบพอประมาณเนี่ยให้มันดีดนิดหน่อยอ่ะมันจะโดนหัวเลยทีเดียวครับผมโอเคเราไปดูกันนะฮะโอ้โหไม่น่ารอด <laughs> ยิงผมยังเจ็บอ่ะ ขอแบบนิ่งๆหน่อยนะฮะ คือยิงระหว่างอกเลยนะอย่าไปยิงเท้ามันนะถ้ายิงเท้ามันเนี่ยมันไม่โดนหัวนะทุกคน โอ้โหไม่โดนหัวเขาจะตายแล้วอ่ะเหลือเลือดยี่สิบแปดเอง โอ้ยไม่โดนนะผม <laughs> โดนยิงมาทางฝั่งนู้นเลยทุกคน เกียร์เกิดตรงนี้แล้วกัน เจอใครไหมเจอใครไหมนี่ครับผมเด้งขึ้นไปโอเคครับผมเรียบร้อยโดนเหมือนกันนะฮะ ไปดูลายต่อไปดีกว่าต้องมีลายต่อไปแล้วกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูข้างหลังส่วนมากจะโดนหลอยหลังตลอดนะเวลาเราเล่นคนเดียวอ่ะเออ เจอปะเฮ้ยเจอไกลๆครับผม มาดิฮะมาดิมาดิโอ้ยไม่โดนนะผมไม่เด้งขึ้นหัวขอเม็ดนึงอะขอเม็ดนึงไม่โดนนะผม คือแบบเลือดเขาจะหมดเฮ้ยใครยิง snipe ใส่ผม เป็น snipe กับปืนนี่เหรอ เม็ดเดียว ขอเม็ดเดียวโอ้ยไม่ขึ้นมันต้องขึ้นแล้วจังหวะเนี้ยขอเม็ดเดียวโดนหัวเต็มๆหน่อยฮะ คือถ้าโดนหัวเนี่ยขอเม็ดเดียวนะฮะไม่ต้องไปยิงอะไรมากมายนะครับผม เม็ดเดียวครับผมเออเนี่ยครับผมยิงระหว่างอกนะฮะโดนหัวอย่างแน่นอนนะผม ขอเม็ดเดียวนะฮะปัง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  ปังโหไม่ขึ้นนะฮะขนาดกระกระตุกกดยิงแบบบางครั้งเนี่ยไม่ไม่ใช่กดรัวนะกดยิงย้ำๆอ่ะ กดยิงย้ำๆเนี่ยโอกาสเด้งอ่ะมันสูงอ่ะ ขอเม็ดเดียว ปักคุณไม่โดนเออ คือแบบ ต้องแบบลุ้นมากแล้วออกมาทีไรตายทุกทีอ่ะ <laughs> ช่องเนี่ย คือแบบออกไปคือตายอ่ะเออโดนหัวไปอีกเม็ดครับผมมา ขอเก็บหัวแล้วกันโอ้ยไม่โดนนะผมแล้วโดนยิงสวนขึ้นมาตายเลย <laughs> ขนาดยิงเขาก่อนนะ <laughs> ขนาดยิงก่อนเม็ดเดียวครับผมเออเรียบร้อยครับผมโดนหัวไปฮะคือไม่อยากออกแล้วถ้าออกทีไรตายทุกทีเฮ้ยแน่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 ไงถ้าออกไปเนี่ยผมตายนะเนี่ย มาสิโดนหัวไปอีกทีครับผม มาโผล่มาโผล่มา ขอหัวแล้วกันเม็ดเดียว โอ้โหไม่โดน <laughs> อีกนิดเดียวอะทุกคนขอแก้แค้นแล้วกันนี่ยิงเราอะขอแก้แค้นนะผม <laughs> ออกไปก็ตายอีกอะ คือช่องนี้เป็นช่องอันตรายจริง <laughs> ในช่องตรงเนี้ยเออมา คือโอกาสดีดขึ้นหัวถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับผมเออ ดีดขึ้นหน่อยดีดขึ้นหน่อย ไม่ขึ้นนะฮะ ดีดขึ้นนิดนึง ตายไหมเนี่ย เออ <laughs> คือเกือบยิงมันไม่ตาย เราเกือบตายอ่ะ ปัง เอ้า โดนตัวนี้ยิงครับผมในช่องนี้ใช่ปะยิงเลยแล้วกันครับผม เออ โห <laughs> ตายเหมือนกันน่ะ อย่างนี้ต้องเก็บครับผม สาดเข้าไปที โอเคครับผม เรียบร้อยนะฮะ จบไวจัง คือท่าเต้นก็ค่อนข้างใช้ได้นะฮะสำหรับ part เนี้ยถือว่าคุ้มนะฮะ ใครที่อยากปลดล็อก part นะครับผม สามารถปลดล็อกได้เลย แล้วก็ค่อนข้างจะคุ้มค่าในการที่เราจะปลดล็อกนะฮะทุกคน โอเค สำหรับปืนตัวเนี้ยผมว่าผมมองว่าจุดเด่นของมันเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนิ่งครับผมอ่าแล้วก็ดีดนิดนึงนะฮะสามารถเอาไปลงบอมลงด่านต่างๆได้ เพราะว่ามันเด้งขึ้นหัวค่อนข้างจะง่ายมากเลยทีเดียว แล้วก็ยิ่งเราใช้เทคนิคในการเล่นนิดหน่อยนะฮะก็จะสามารถจับปืนตัวนี้ได้ดีเลยทีเดียวครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ครับผมก็มีเพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะ และผมจะเอาอะไรมาลงรอติดตามกันเลยสวัสดีครับ